ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ย ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆสบายๆอย่างเดียวนะจ๊ะ โดยไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาโรงเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจเกลี้ยงเกลี้ยงใจใสๆ ใจสบายสบาย แตะไปที่ศูนย์กลางกายอย่างง่ายๆ แตะไปเบาๆสบายสบาย ถ้ากายสบายใจสบายก็ง่ายนิดเดียว ต้องหาจุดสบายของเราให้เจอนะจ๊ะ อย่ามองข้ามตรงนี้นะ สบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นไปก่อน แต่เป้าหมายของเราอยู่ในกลางกายฐานที่เจ็ด ให้หาจุดสบายของเราให้เจอ ที่เราหลับตาสบาย นั่งผ่อนคลายสบาย ที่สบายจริงๆนะจ๊ะ ปล่อยวางใจนิ่งอย่างเดียวอย่างสบายสบาย สบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อน พอกายสบายใจสบาย อารมณ์อยากนั่งไปนานๆก็จะเกิดขึ้น ใจก็ไม่อยากไปคิดเรื่องอะไรเลย อยากจะนิ่ง อย่างเดียวนุ่มๆ เดี๋ยวใจก็จะค่อยๆเคลื่อน ไปอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเราเอง เราทุกคนเนี่ยต่างได้สั่งสมบุญบารมี มาข้ามภพข้ามชาติกันแล้วเนี่ย ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น บุญจะได้ช่องส่งผลตรงที่ ใจเราสบายสบาย พอใจใสใจสบาย บุญก็ได้ช่อง ความสุขก็ได้ช่อง เข้ามาภายในใจเรา ความบริสุทธิ์ก็ได้ช่อง ที่จะเข้ามาภายในใจเรา ธรรมะที่เราเคยเข้าถึงก็จะได้ช่อง ผุดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นดวงใสๆ กายภายในที่ใสๆ เช่นเห็นตัวของเราเอง ใสๆก็เกิดขึ้นมาเอง หรือองค์พระใสๆ ซึ่งมีอยู่แล้วภายในเนี่ย ก็จะบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความสบายนี่เรามองข้ามไปไม่ได้เลยนะลูกนะ ต้องหาให้เจอ อย่าไปตั้งใจเกินไป หรือไม่ตั้งใจเลย ให้ใจอยู่ในระดับสบายพอดีพอดี เดี๋ยวใจก็จะรวมอย่างถูกส่วน เพราะทุกสิ่งดังกล่าวจะได้ช่อง ผ่านมา ตอนที่ เราสบาย ตรงนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่พยามารกันนักกันหนาทีเดียว พยามารกลัวมวลมนุษยชาติเนี่ย มีความสุขความสบาย กลัวสบาย จึง ตรึงมนุษย์ไปติดเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้ เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ ไม่สบายกายไม่สบายใจ ตรึงไปติดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้น โดยที่ มวลมนุษยชาติก็ไม่รู้ตัวเองเลย จนกระทั่งมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ ท่านถึงสอนวิธี ที่จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายใน ซึ่งตรงข้ามกับพญามาร ก็คือให้เราสบายๆในเส้นทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป พอเราเริ่มต้นจากจุดที่สบายในเส้นทางสายกลางอย่างนี้เนี่ย ความสุขก็จะได้ช่องส่งผลดังกล่าวนั่นแหละ ความบริสุทธิ์ก็ได้ช่องส่งผล ธรรมะก็ได้ช่อง เข้ามาภายใน องค์พระก็เกิดง่ายดวงเกิดง่าย อย่างที่กล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะจ๊ะ เพราะนั้นตรงนี้หาให้เจอกันนะลูกนะ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันมาฆบูชาเนี่ย เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ทุกๆท่าน เพราะฉะนั้นจะต้องกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆแตะใจไปตรงกลางเบาๆ อย่างสบายๆใจใสๆใจเย็นๆ ใครที่มีประสบการณ์ภายในอยู่แล้ว เช่นเห็นดวงใสๆ ในกลางกายก็เอาใจแตะไปตรงกลางดวง หรือเห็นตัวเองใสๆ ก็เอาใจแตะ ไปที่กลางกายภายในนะจ๊ะ หรือเห็นองค์พระใสๆ ใจก็แตะไปนิ่งๆ มีให้ดูแค่ไหน ดูแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะ อย่าไปบีบ อย่าไปเค้น อย่าไปเน้น ที่จะให้ชัดให้ได้ดังใจ เพราะยิ่งบีบยิ่งเค้นยิ่งเน้น ใจมันก็จะน้อมไปทางสายตึง ภาพนั้นมันก็ จะแข็งกระด้าง ดีไม่ดีก็หลุดออกมาเลย ความสบายหายไป แล้วทำให้เราเบื่อต่อการนั่งธรรมะ เพราะฉะนั้นมีให้ดูแค่ไหน ดูแค่นั้นไปก่อน จะมีให้ดูแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โลโลลังลาง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พึงพอใจอย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะ แม้ยังไม่ได้ดังใจก็ตาม รักษาอารมณ์สบายเอาไว้ แต่ถ้าเผลอ อดไปลุ้น ไปเน้นไปเค้น แล้วก็ ต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆมานับหนึ่งใหม่ตรงจุดสบาย จะกี่สิบครั้งก็ตามก็ต้องทำอย่างนั้นล่ะ อีกหน่อยเราก็จะคุ้นเคยแล้วก็ชิน ไม่ช้าแล้วก็จะคุ้นกับความสบาย การวางใจอย่างสบาย การดูภาพภายในอย่างสบาย และอานิสงส์ที่เกิดจากการดูอย่างสบายๆโดยไม่คิดอะไรนี่แหละ จากการเห็นภาพแค่ชัด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะชัดเพิ่มขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบ เรื่อยไปเลย จนกระทั่งไปถึงจุดที่ ชัดเหมือนลืมตาเห็นได้เองอย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้นดูภาพภายในต้องดูเหมือนเราดูทิวทัศน์ เหมือนเรานั่งรถแล้วเราดูทิวทัศน์สองข้างทาง เคยดูไปงั้นๆน่ะ โดยไม่ได้คิดอะไร ภาพภายในก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะอัศจรรย์ใจ ว่าภาพภายในนั้นน่ะมันจะชัดเจนขึ้นมาเอง เหมือนเราลืมตาเห็น หรือยิ่งกว่าลืมตาเห็น เอง อย่างอัศจรรย์ทีเดียว โลกทุกคนทำได้ เราเคยทำข้ามชาติกันมาแล้ว แต่ชาตินี้เนี่ย เราอาจจะหาจุดสบายยังไม่เจอเท่านั้นแหละ ถ้าเราหาเจอวันนี้ได้ เราก็ได้วันนี้ สมหวังดังใจ ทุกคนเลย พอใจใสใจสบาย ดวงก็ใส องค์พระก็ใส เราก็ยิ่งมีความสุข พอจิตยิ่งมีความสุขยิ่งมีความบริสุทธิ์ บุญที่เราทำมาเนี่ย ที่ผ่านมา แล้วเราลืมไปแล้วก็ดีกระทั่งมาถึงบุญในวันนี้ ก็เกิดขึ้น แล้วก็จะไปดึงดูดทุกทุกบุญ ที่เราทำผ่านมาเลย รวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า กระทั่งก้าวไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้ โลกเริ่มตรงนี้ให้ดีนะจ๊ะ ให้ใจเรานิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจใสๆใจเย็นๆ หรือจะช่วยประคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วย ก็ได้นะจ๊ะสำหรับผู้ที่มาใหม่ ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ